อ๋อ
ใครอยากทำได้ทุกคนค่ะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เป็นอาชีพเด็ก หาเรียน
อ๋อ
มาช่วยลูกค่ะ
อ่าครับผม อาชีพเสริมเพื่อจะส่ง เด็กเรียนป่ะครับ
เรียนค่ะ เด็กเรียน
อ๋อ
ส่งเด็กเรียนค่ะ
อ๋ออันนี้เรียนระดับไหนครับ
อ๋อปปวสแล้วค่ะ ขึ้นปวสค่ะปีหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผม โอเคครับ
ทับหัวทับหัว
สิ้นปีนี้นะครับทางวัดมีบริการนะครับ ให้เด็กวัดมาทำความสะอาดโรงเย็นนะครับเพื่อ เป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับ เด็กวัดเป็นทุนการศึกษานะครับก็มีเด็กวัดนะฮะมาช่วยกันอย่างแข็งขันและโดยพร้อมเพรียงนะครับ ผมในหัวหน้าแก๊งเด็กวัดนะฮะจะเป็นชลาวัดก็แล้วแต่นะครับ ก็ ขอฝากบอกกับพี่น้องพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่ก็โอเคฮะนี่ก็เป็น โรงเย็นนะครับ ก็เผื่อนะฮะเราไม่ได้แช่งใครแต่ความเตรียมพร้อมไว้ ดีที่สุด สวัสดีครับ